สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ map Fish It นะครับ เรามาดูว่า map นี้มันจะเป็นยังไงป่ะ Let's go ครับ โอ้โห โอ้โห อ่ะอันนี้คือ เพื่ออะไรเนี่ย ฮึบชึบอ๋อ ต้องคลิกไวๆ ต้องคลิกไวๆ เราได้อาซูรี่อ๋อ ถ้ามันมีเกรดด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเราจะได้ตัวอะไร เราจะได้ตัวอะไรฮึบโห หอยทะเลเหรอพอเราตกปลาเสร็จแล้วมันให้ไปไหนต่อ ขายได้ 98 coin เหรอเบ็ดตกปลาเหรอ ตอนนี้เรามี 423 เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ใช้นี้ไปก่อน อ๋อ นี่มันคือเหยื่อตกปลาเหรอเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ ขั้นตอนแรกเราไปตกปลากันดีกว่าครับ เฮ้ย ตกอะไร นี่คือตกได้อะไรเนี่ย โอ้โห ได้ herring fish นะครับปึ๊บจุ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 ๊บโอเค เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ อุ้ย เฮ้ย ปลาจระเข้เหรอ โอเค คลิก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 โอ้ย มีให้สุ่มกาชาอะไรหรือเปล่านะ อันนี้คือ potion เหรอโอ้ย ตอนนี้เรามีเงิน 546 ละ เบ็ดมัน 900 นี่หว่า ไม่ได้ ไม่ได้อะอะไร อุ้ยโหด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 อยู่โหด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 อยู่ โอ้ โอเค เราได้มา 1,800 แล้ว ผมว่าซื้อเหยื่อตกปลาดีกว่า นี่ โอ้ น้องกบ อันเดิม ต้องมาตัวดีแหละ ต้องมาตัวดีแหละ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราเอาปลาไปขายกันก่อนเดี๋ยวเราได้มาทั้งหมด 18 ตัวนะ ได้ทั้งหมด 1,850 กว่าบาท ก็เดี๋ยวเราเอาตังค์ไปซื้อเบ็ดดีกว่า ผมว่างี้ดีกว่า 99 Robux มีหรือ มีหรือ มีหรือจะไม่ซูม โอ้โห โอ้ เฮ้ย มันเป็น skin สวยเนี่ย เฮ้ย ดูสิ มันสวยมากเลยอะ เฮ้ย เราได้ทูน่าเหรอ เราได้ปลา yellowfin tuna ก็คือเป็นปลาทูน่าครีบเหลืองใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดตัวเนี้ย เฮ้ย ได้ enchant stone มันคืออะไรอะเฮ้ย โอ้โห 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 โอ้ย รอบนี้เราได้ 8,000 เลยเหรอ ว้าวว้าวว้าวเอาอันนี้ไปกัน ซื้อคันเบ็ดราคา นี่ 5,000 ไปกัน คันเบ็ดของเรา rod เป็นice rod นะครับ คือเป็นคันเบ็ดแบบน้ำแข็ง luck 60 เลยนะครับ speed 7% เหยื่อ midnight นะครับ ก็ luck เพิ่มอีก 22 โอเคครับ รอบนี้เราตกได้ผลประกอบการค่อนข้างโอเคนะ ได้ epic มาตัวหนึ่ง การขายรอบนี้เราจะได้ราคาเท่าไหร่ปะ ก็ตกมาได้เยอะอยู่นะ พอสมควรไปอุ้ยรอบนี้เราได้ 11,000 เลยนะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นตอนนี้เรามีเงิน 22,000 แล้ว เป็นการเพิ่มเป็น lucky rod นะ ตกไปตกมาก็เพลินดีนะทุกคน ไปตกกันต่อเลย มันมีเกาะใหม่ตรงนี้อ่ะจอดจอดจอดโอเค เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราถึง Coral Reef แล้ว ในนี้มีอะไรนะโอ้ยในนี้สวยเนี่ยอลังการนะ เดี๋ยวเราตกตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราลองไปดูไปทัวร์เกาะนี่ว่าเกาะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโรแมนติกเลยแหละ สวยอะโรแมนติกมาก ถ้ามาเล่นกับแฟนคือแบบคงจะโรแมนติกมากเลยอะแต่เราไม่มีแฟนยังไง <laughs> ต่อไปเป็นTropical Grove กันดีกว่าปะเกาะนี้ก็สวยอยู่นะ Megalodon Hunt อันนี้คืออะไรเข้าไปดูสิเมกาโลดอน อันนี้คืออะไร ถ้าเราตกแล้วมันจะเป็นไงไหนดูสิ โอ้ ได้ปลาตัวใหม่ โอเค Candy Butterfly เดี๋ยวเราไป Fisherman Island โอเค เกาะนี้ก็ค่อนข้างสวยงามอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่คืออะไรอะมี spin เนี่ยไหนดูสิอ๋อโอ้โหแต่นี้สวยมากเลยอะ Galactic Skin สวยมาก แต่แบบเอาไปทำอะไรอุ้ยเกาะนี้คนเยอะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะเอ้ย นี่มันเกาะเดิมนี่หว่าเฮ้ยเชี่ยเชี่ยนี่มันเกาะเริ่มต้นนี่หว่า
หลังจากรับชมคลิปนี้จนจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะทำอะไรไปที่ไหนก็ติดตามชมกันเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย